ทีนี้หลังจากที่เราตั้งค่าโปรไฟล์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะต้องมีการจัดประชุมระบบออนไลน์ เราจะสร้างห้องประชุมยังไงนะคะ เราก็ล็อกอินเข้ามาตามปกติก็จะมาเจอหน้านี้ แล้วทีนี้เราจะสร้างห้องประชุมตรงไหน มาตรงนี้เลยค่ะ กดคำว่า schedule กดไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะมาเจอหน้านี้ ชื่อหัวข้อการประชุม ก็เราประชุมอะไรเราก็พิมพ์ไปนะคะ password มีไหม แต่อย่างน้อยก็ต้องมีนะคะ 4 ตัวอักษร เวลาที่เราจะจัดประชุม วันไหนนะคะ กี่โมง มันมี AM กับ PM AM คือช่วงเช้า PM คือช่วงบ่าย ทีนี้เราจะประชุมกี่โมง บ่าย 2ประชุมทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะ ถ้ากรณีที่ใครไม่ได้ซื้อ license ไว้ มันก็จะ fix ไว้ให้แค่ 50 นาทีนะคะ เราจะประชุมได้แค่นั้น ซึ่งแค่นั้นก็ความจริงก็เยอะแล้วเนาะ ถ้าประชุมยาวๆ ประชุมออนไลน์เราก็จะเบื่อกันนะคะ ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่เราก็บริหารห้องประชุมเอานะคะ นี้เราก็จะประชุมกันวันที่ 29 เนาะ บ่าย 2 เอาสัก 2 ชั่วโมงตั้งไว้เผื่อไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ done นะคะ เวลานี้ เวลาของเราอยู่แล้ว เสร็จแล้วทุกอย่างก็กด schedule ได้เลย พอกด schedule เสร็จมันก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ เจอหน้านี้ทำยังไง เราสามารถคัดลอกนะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้กด copy ได้เลยนะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็เอาไปส่งข้อความหาเพื่อนได้นะคะ เชิญผู้เข้าร่วมประชุมได้นะคะ ถ้าเราจะแก้ไขชื่อเราก็มากด edit ก็แก้ไขได้นะคะ หรือเราจะ copy ข้อความตรงนี้ไปเลยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นหมดเลยว่าชื่อประชุมอะไร ลิงก์อะไรนะคะ meeting number password ได้หมดนะคะ หรือเราจะแค่ copy ตรงนี้ meeting link ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นแค่นี้ให้ ถามว่าอันเดียวกันไหมกับอันเมื่อกี้ อันเดียวกันแล้วแต่นะคะ ถ้าสมมุติเราขี้เกียจ Copy ตรงนี้ เราก็สามารถ Copy ตรงนี้เอาไปวางได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติเราจะยกเลิกไม่จัดแล้ว เราก็มาคลิกตรง Cancel ตรงนี้ ก็เป็นการยกเลิกการประชุมนะคะ อันนี้คือวิธีการสร้างห้องประชุม